เครื่องสำอางนากาโนะของขวัญจากธรรมชาติสู่ผิวคุณ ปล่อยซิงเกิลใหม่เรียบร้อยสำหรับอินดี้หล่อเสียงดี รุ่ง นครพนมกับซิงเกิลที่มีชื่อว่า ดอกจำปา ซิงเกิลนี้จะเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ
เพลงใหม่ล่าสุดชื่อเพลงว่าดอกจำปาครับเนื้อหาพูดถึงอ่า ผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นแฟนกับเราเนี่ย
ค่ะ
เราเปรียบเสมือนให้เขาเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งก็คือดอกจำปา
อืม
เป็นดอกจำปาที่สวยแล้วก็งดงาม
อืม
อะไรประมาณนี้ครับเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่รู้สึกว่าเพิ่มจังหวะขึ้นมานิดนึง
อืม
นะครับซึ่งที่จริงแล้วมันก็ไม่ได้ต่างจากสไตล์เดิมที่อกหัก
ค่ะ
แต่แค่มันเป็นเพลงอกหักที่เป็นสไตล์ที่เต้นได้อะไรประมาณนี้ครับมีโยกนิดๆหน่อยๆมีมีประมาณนั้น
อ่า มีท่าเต้นมาเพลงเนี้ย
ทุกอย่างก็คือจะมีอาจารย์จินนี่ภูไทยเป็นโปรดิวเซอร์ให้ครับ
อืม
ที่จริงส่งเพลงนี้มาผมยังคิดไม่ออกว่าตอนนั้นอ่ะมันจะเป็นสไตล์ยังไง
อืม
เพราะว่าผมแค่รู้สึกว่าเฮ้ย เพลงมันเหมือนเหมือนมันเริ่มเร็วขึ้นนิดนึงก็เลยรู้สึกว่าเออมันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของเราก็ได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
อยากจะลองสิ่งใหม่ๆอยู่แล้วตอนแรกอ่ะมันจะเป็นคีย์ต่ำกว่านี้แล้วคราวนี้อาจารย์เจนนี่มาฟังแล้วเฮ้ยรู้สึกครูว่ามันไปได้อีกนะอะไรเงี้ยผมก็อาจารย์ก็เลยให้มาเป็นเพิ่มอีกหนึ่งคีย์
อ่าฮะ อ่าฮะ
คราวนี้สูงกว่าเดิมอีกบืนตายเลยคราวนี้ครับ
โอ้ยากเลยใช่ไหม
ยากกว่าเดิมอีก เอ็ม วี ก็ไปถ่ายที่อ่าอุดรธานีครับเป็นอ่าบริษัทของโตโยต้า
อืม อืม
ใช่ครับ
อืมเป็นช่างแล้วเราเป็นช่าง
เป็นช่างครับเพราะว่าปีนี้หรือว่าปีต่อๆไปเขาจะทางค่ายก็คือจะให้ผมเป็นคล้ายๆกับแบบว่าไม่ใช่แต่ก่อนที่แบบเป็นแค่เด็กไทยบ้านอะไรอย่างเงี้ยจะให้เป็นบุคคลที่ทำงานแล้ว
อ่าฮะ อ่า
หรือว่าจะไปเอาใจเกี่ยวกับอ่าพวกกลุ่มโรงงานอะไรประมาณนี้ครับ
เป็นผู้บ่าวหนุ่มโรงงานเนาะ
ประมาณนั้นครับนางเอก
อ่า
เอ็ม วี ก็ได้พี่เจี๊ยบครับโดนเพลงชิงทุนเป็นคนนครพนมด้วยกันผมกับพี่เจี๊ยบนี่เคยเจอกันตั้งแต่เด็กๆ
ค่ะ
ก็คือเรียนโรงเรียนเดียวกันครับ
สนิทกัน
ตอนมัธยมก็เรียนโรงเรียนเดียวกัน
อืม
ก็สนิทกันอยู่
ฉากด้วยกันแล้วเป็นไง
มีเขินบ้างไหมมันช่วงที่แบบกุ๊กกิ๊กอะมีป่ะช่วงกุ๊กกิ๊ก
ไม่รู้สึกเลยครับ <laughs>
ไม่รู้
เพราะว่าชินชินด้วยหรือเปล่ามันก็ไม่รู้
อ่า
ครับแล้วก็สนิทสนิทถามว่าสนิทมันก็สนิทอยู่นิดนึงแต่ว่าด้วยความที่ผมก็แสดง เอ็ม วี มาหลาย เอ็ม วี แล้วอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเขินอายอะไรอย่างเงี้ยครับถือว่าเป็นเพลงที่ปล่อยแล้วปุ๊บมันมีคนดูเข้ามาเยอะแล้วก็คนรู้จักผมก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วเขาก็บอกว่าเพลงนี้ถือว่ายอดวิวเยอะที่สุดเลยนะอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าปล่อยแค่
อืม อืม
สองสาม วันอย่างเงี้ยได้ สามสี่ หมื่นอะไรประมาณเนี้ยครับครับยังไงก็ฝากผลงานเพลงใหม่ล่าสุดด้วยนะครับชื่อเพลงว่าดอกจำปานะครับแล้วก็ฝากผลงานเพลงคาตาด้วยนะครับ
อืม
ซึ่งปล่อยไปก่อนหน้านี้นะครับทางช่อง Grammy Gold Official ครับผม
ใครที่ชื่นชอบน้ำเสียงของหนุ่มรุ่ง นครพนมแล้วก็อย่าลืมตามไปหาชมหาฟังทุกๆผลงานและทุกๆช่องทางเลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย